มาดู TOYOTA vios นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ vios โอเคครับ เดี๋ยวไปดู ไมล์กันหน่อยนะครับ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ โอเคครับ นี่ก็เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ สุด ลมปรับที่ speed สามนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ ดูค่าเกจนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นค่าเกจนะครับ หลังจากเปิดแอร์แล้วนะครับ traction นะครับ อยู่ประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่านะ โอเค high side ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คที่ไฟเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับว่ามีไฟจ่ายมาไหม สักครู่ครับ สักครู่นะครับ ลองวัดไฟดูหน่อยครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไฟมาจ่ายที่คอมเพรสเซอร์ปกตินะครับ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานตัวที่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็นอาการนี้ก็จะเป็นชุดนะครับคอมแอร์นะครับ อาจจะเกิดการช็อตหรือว่าเกิดจากการใช้งานนะครับ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าหน้ามันค่อนข้างที่จะนี่นะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์มันค่อนข้างที่จะห่าง <laughs> ห่างนะครับ เปิดแฟลชแล้วเนี่ยจะได้เห็นถ่ายยังครับมาดูนะครับอ่านี่นะครับ จะสาเหตุที่เปิดแอร์แล้วแอร์ไม่เย็นไม่มีความเย็นนะครับ หรือบางครั้งเย็นอยู่ พอแอร์ตัดก็ไม่เย็นนะครับ อันนี้คือมาดูนะครับ นี่คือเหล็กมันฉีกนะครับ มุมหนึ่งสองมุมนะครับ แล้วก็มุมที่สามด้านบนนะครับนี่ อันนี้คือว่ามันจะหลุดอยู่แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เลย อันนี้คือว่าชุดนะครับคอมแอร์เสียแน่นอนครับ นี่ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะได้แจ้งลูกค้านะครับ ว่าต้องเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดกันนะครับก็มันจะหลุดอยู่แล้วล่ะครับนี่ ต้องลองมึงเลยแบบหนึ่ง อันนี้เช็คเบื้องต้นคอไม่ดิ้นนะครับ ยังแน่นอยู่นะครับ โอเค อย่างนี้เปลี่ยนนะครับคอมแอร์ได้นะครับ แต่บางครั้งคอรุ่นนี้นั้น บางครั้งมันจะหลวมนะครับ พอหลวมเนี่ยมันจะทำให้โมเล่มันดิ้นนะครับ พอเราไปเปลี่ยนแค่ชุดนะครับคอมแอร์เนี่ยใช้ได้แป๊บเดียวคลัตช์พังนะครับ เพราะว่ามันวิ่งสายมันกินแกนคอนะครับ ก็ต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ ว่าอันไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เหลือแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะทำการเอาออกครับ โอเคครับ นี่ก็มาดูนะครับ นี่เลย ค่อนข้างที่จะสึกหรอนะครับ นะโฟกัสหน่อยเออโอเคครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการถอดชุดนะครับคอมแอร์นะครับ อันนี้เราจะแกนกลางตรงนี้นะครับ ต้องหาอะไรหนุนนะครับ ไม่ให้ภาระไปกดที่แกนตรงกลางนะครับ อันนี้เราจะกดตรงปลอกครับ จะลดปัญหาเรื่องแกนอาจจะทรุดนะครับ จะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะครับ เราตอบกัน โอเคครับ นี่ก็มาดูเลยครับนี่เลยโอเคครับ หลุดเรียบร้อยครับถ่ายหน้าไว้หน่อยนี่ อันนี้จะเห็นว่ามีรอยไหม้นะครับ อันนี้นี่นะครับ เทอร์โมฟิลก็น่าจะขาดแล้วนะครับ เป็นการตัดนะครับ ถ้าเป็นคอยเดิมนะครับ จะมีเทอร์โมฟิลนะครับ เวลาคอยร้อนเออคอยแม่เหล็กช็อต หรือโหลดเยอะๆครับ เขาจะตัดเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ขรุขระมากนะครับ นี่ ผิวเป็นร่องนะครับ นี่ก็โอเค เดี๋ยวไปดูอะไรที่เราจะทำการเปลี่ยนกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นชุดนะครับคอมแอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ นี่เลย Vios Yaris ศูนย์เจ็ด ขึ้นไปประมาณ สองพันสิบ อะไรพวกนี้ใส่กันได้นะครับ ก็จะแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมคือว่าเปลี่ยนตรงรีเลย์คุมคลัตช์คอมแอร์นะครับ อันนี้ก็มันยังไม่เสียนะครับ แต่ว่าแนะนำเชิงป้องกันนะครับ เผื่อมันตอนอยู่กับเรามันไม่เสียก็จริงครับ แต่ลูกค้าไปใช้ ไปไม่เย็นเนี่ยกลับมาจะหาว่าเราเปลี่ยนไม่ตรงจุดนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนคู่ไปเลยนะครับ โอเคครับ ได้คุยกับลูกค้านะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับ ครับนี่ก็ใส่คลัตช์คอมแอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งสายพานกันนะ โอเคครับ รีเลย์ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่ก็เป็นรีเลย์ใหม่นะครับ denso นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็กลับมาทำงานนะครับ อันนี้ตัดนะครับ อันนี้ทำงานแล้วนะครับ นี่หมด โอเค แล้วก็รีเลย์เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ดูค่าเกจนะครับ อันนี้แอร์ตัดนะครับ suction อยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับ high side อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้ แปดจุดแปด นะครับ ก็กลับมาให้ความเย็นได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เคสนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตามอาการนะครับ เคสนี้
นี่ก็เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เราจะเติมการเติมครับ ทดแทนในระบบนะครับ เนื่องจากตอนคอมแอร์ทำงานนั้นจะมีเสียงหอนอยู่หน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เลยแนะนำลูกค้านะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะ ทำชุดใหญ่นะครับ แล้วก็จะแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นนะครับ โดยเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ไปนะครับ โอเคครับ ทดแทนในระบบนะ ด้วยเลขไมล์สองแสนแล้วนะครับ
นี่นะครับ เราก็จะทำการเติมลงไปนะครับ เราเติมน้ำมันคอมลงไปนะครับ โอเคครับ ฉีดล้างน้ำความสะอาดนะครับ ฟินคอย ฟินคอยล์หม้อน้ำแล้วก็แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ดูค่าเกจนะครับ ด้าน suction อยู่ที่ สามสิบ นะครับ high side อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ โอเคครับ ส่งงานครับ